มาดูฟอร์มการชกของทั้งคู่กันนะครับฉัตรเพชรนี่มีชนะน็อกยกสามเพชรเวียงจันทร์สมานเซอร์วิสชนะน็อกยกสามยอดหนุมานสิทธิ์ครูอินชนะคะแนนเพชรภูทรอสนิทพันธ์และครั้งสุดท้ายชนะน็อก ก่อนครั้งสุดท้ายนะครับชนะน็อกเพชรพยัคฆ์สิทธิ์จอมยุทธแล้วก็แพ้น็อกก้องมีชัยเจี๊ยบลำอินทาแล้วก็มาชนะน็อกเพชรมุกดาสอสุนาลัยเรียกว่าแทบจะไม่ครบยก
สิบเก้า ปีจากโคราชครับรุ่นพี่ รุ่นน้องน้ำเงินครับวัย สิบหก ปีจากสุรินทร์กระดูกเป็นรองนิดหน่อยก็เลยขี่หนึ่งปอนด์ครับบังลี
มาดูกันนะครับคู่นี้นี่ฉัตรเพชรอย่างที่บอกนะครับฟอร์มหลังๆนี่ แทบจะไม่ครบห้ายกเลยนะครับไม่ชนะน็อกก็แพ้น็อกแล้วครับโจอี้นี่ก็เขาบอกอาวุธแรงเหมือนกันซ้ายกับขวานะครับรูปร่างดูจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยแล้วครับ
แข้งซ้ายโอ้ตวัดขึ้นก้านคอเลยครับ เตะซ้ายจิ้มซ้ายกระดูกมวยภูทรไม่ธรรมดานะครับโจอี้อะไรเนี่ยครับ แข้งขวาเตะมาครับโอ้หนักๆเลยครับ ทักทายพับในกันหน่อยเลยครับนี่ครับเตะคืนเหมือนกันเริ่มจะมีน้ำโหนะพี่นา
พอคุณเอกบอกโจอี้กระดูกภูทรไม่ธรรมดาฉัตรเพชรบอกอยากลองครับ รุ่นน้องไม่ธรรมดารุ่นพี่เตะหนักๆสับหน้าขาหว่านตะปูระบายเจาะยางไปก่อนครับบังลีต้นยก
รุ่นน้องก็ไม่กลัวแล้วครับเอาคืนเหมือนกันนะครับขยับเข้าไปเอามาดูกันว่าเกมการชกจะครบห้ายกหรือเปล่าคู่นี้อาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับซ้ายกับขวาด้วย ขยับเข้าไปฉัตรเพชรดูว่ามีแข้งขวาแรงๆนี่ออกให้เห็นแล้วนะครับ มาดูว่าโจอี้เตะซ้ายต่อยซ้าย อาวุธแรงไม่แพ้กันแล้วครับ
ตั้งเกมกันต่อครับ มาเคนลูกหนักๆลูกแรงๆครับ ซ้ายครับเตะเข้ามาครับ โจอี้
ต้นยกต้นเกมนี้ออกทรงกาดเดียวกันแต่ว่ามาถึงตรงนี้ปลายครึ่งทางของยกแรกนี่คนละกาดไปแล้วครับ แข้งขวาฉัตรเพชรนี่จากโคราชครับส่วนแข้งซ้ายโจอี้จากสุรินทร์
ดูว่าโจอี้ก็ไม่รีบร้อนนะครับชกในเกมตั้งรับนี่แหละครับซ้ายโอ้โหโต้คืนแต่ละเม็ดก็แรงๆเหมือนกันนะครับ ฉัตรเพชรค่อยๆขยับเข้าไป เพื่อนร่วมค่ายนี่คว้าชัยไปแล้วสองคนนะครับ วันนี้มาดูว่าจะทำแฮตทริกให้กับค่ายได้หรือเปล่านะครับฉัตรเพชร
พยายามถีบไว้ก่อนนะครับ โจอี้ครับถีบไว้อีกครับ ขวาเท้าหน้า ฉัตรเพชรขยับเข้าไปครับ
สับไปก่อนคนละแข้งซ้ายกับขวาเอา
นี่
แม่ ซ้ายของโจอี้นี่สับหน้าขาแต่ว่าขวาของฉัตรเพชรนี่ขึ้นชายโครงเลยครับคนละเจ็บครับ
ก็มาปุ๊บก็คืนปั๊บอะครับหนักมาก็หนักไปครับ เตะเจาะล่างมาครับดึงหลบได้ขยับเข้าหาฉัตรเพชร ออกไม่ออกครับ
เรียกว่าเพียงยกแรกนะครับแต่ก็เริ่มออกอาวุธกันหนักๆให้เห็นแล้วนะครับ
อืมศอก
ดูนะครับใครจะพลาดก่อนกันนะครับนี่นะครับโอ้โหซ้าย หายไปวืดขวามาก็ยังไม่เข้าเป้าแล้วครับโต้คืนทันควันเหมือนกันแล้วครับฉัตรเพชร ค่อยๆขยับเข้าไปเอามาดูกันนะครับโค้งสุดท้ายของยกแรกแล้วนะครับ
อ้าวช่วงปลายๆครับยกแรกอ้าวพักแป๊บเดียวนะครับ
นะครับวันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับโจอี้ศิษย์พนมทองในพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยเก้าปอนด์แล้วครับเริ่มจะขยับเข้าหานะครับฉัตรเพชร ดูว่าโจอี้นี่ก็ไม่หนีด้วยนะครับคอยบังนะครับแล้วก็โต้ด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันมาดูกันนะครับช่วงในเกมตั้งรับครับโจอี้
ขยับเข้าไปครับแข้งขวาครับ ฉัตรเพชรโจอี้โจอี้ว่ายังไงครับเจอศอกสะบัดมา ขยับเข้าไปแล้วครับ เจอแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายของโจอี้ครับคอยดักคอยสาดเอาไว้ครับต้องชิงกันออกแล้วครับคนละทางมวยมวยคนละทางกันนะครับ
ไม่ได้เดินไม่ได้ขยับเปิดเกมครับโจอี้เน้นซ้ายโอ้ยศอกหน้าครับแม่จามเข้าไปเกือบครับจังหวะนี้อ้าวดูในครับขวางไว้ก่อน ฉัตรเพชรพยายามขวางแต่ว่าแม่ จังหวะนี้หลุดออกมาวงนอกครับขยับบีบเกมเดินเข้าไปครับฉัตรเพชร ยกซ้ายครับทำลายจังหวะหาจังหวะแข้งขวาครับมาเตะทะลุกาดเข้าไป บังไม่พ้นบังไม่อยู่ครับซ้ายขึ้นไปเอ้า ว่าฉัตรเพชรสองครับทางด้านของโจอี้มาคืนได้หนึ่งครับ
เรียกว่าเริ่มจะขยับเร็วขึ้นไปแล้วนะครับฉัตรเพชร โจอี้นี่ตั้งรับนะครับได้สูงได้ลอยแต่ว่าแข้งซ้ายนี่โอ้โหออกหนักๆทั้งนั้นนะครับฉัตรเพชรก็ไม่สนแล้วครับมีแข้งขวาพยายามจะเบียดเข้าไปดูถ้าเดินช้านี่โดนซ้าย
โอ้ ศอก
เอามีทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนะครับคู่นี้เดี๋ยวก็รู้นะครับ ใครจะพลาดโดนของใครแลกกันเจ็บๆแบบนี้ครับ
เอาหมัด
พยายามหาเรื่องก่อนเลยนะครับศอกของฉัตรเพชรนะครับ นี่ครับเจอซ้ายครับ มาทิ่มมาตรงๆของโจอี้แข้งขวาเตะมาเตะซ้ายเจาะล่างคืนไป
โอ้โหเข้มข้นดีเหลือเกินครับยกที่สองเท่านั้นครับดูครับจังหวะบวกศอกโจอี้นี่ศอกซ้ายนี่มีมาตลอดครับแม่นึกว่าพกขวานขึ้นไปด้วยครับ เผลอไม่ได้ครับแกฟันอย่างเดียวครับแต่ว่าทางด้านของฉัตรเพชรไม่สนครับลุยเข้าไปดูครับแม่พยายามจะฝ่า ฝ่าดงขวานครับบางลีต้องดูครับว่าถ้าพลาดมานี่เวอร์แน่ครับฉัตรเพชรจะเอาลูกไหนมาครับจะเข้าในสั้นกว่าอึดอัดแล้วครับตอนนี้
คู่นี้นี่ถอดแบบมาจากคู่แรกเลยหรือเปล่านะครับจังหวะออกแข้งแล้วก็ต่อยหมัดฟันศอกแลกกันแบบนี้ อยู่ที่ว่าใครจะพลาดนะครับโอ้ฉัตรเพชรเริ่มจะขยับเข้าหาเร็วขึ้นโจอี้นี่ดูนะครับฟันดื้อๆนี่นะครับ
โอ้ โอ้โห โอ้ย โอ้ ย
โอ้โห
หล่นเลยครับศอกซ้าย
เรียบร้อยยุติการชกเลยครับ
หงายท้องตึงเลยครับโอ้โห โจอี้ศิษย์พนมทองครับบวกศอกเอาชนะน็อกไปเลยครับว่าปิดเกมไปในยกที่สองครับหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีครับ โจอี้ศิษย์พนมทองสับศอกเอาชนะไปเลยครับปิดเกมครับเลย
นี่แหละครับอย่างที่บอกนะครับจังหวะบวกศอกกันนี่จะเหมือนคู่แรกหรือเปล่านะครับจะโดนก่อนแล้วก็เป็นโจอี้ที่แม่นกว่านะครับจังหวะบวกเข้าไปนี่เต็มจริงๆนะครับเลือดกำเดานี่ทะลักเลยครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับดูภาพช้าๆมุมนี้นี่ กระเด็นทั้งตัวครับปังโอ้โห